มาฮอดจอดถึงคือเก่าคือเก่า เวลาเดิมเพิ่มเติมคือ ให้พี่ให้น้อง มาเบิ่งต้นยูงต้นยูงครับ เป็นเบี้ยต้นยูงพี่น้องอยากปลูกนะครับ เป็นต้นไม้ควบคุมแต่ว่าต้องได้รับอนุญาตจากทางการนะครับ ปลูกเร็วปลูกใหญ่ปลูกดีฮ่ม อยากปลูกไว้ในฮ่มนาฮ่มเถียง นี่กะได้ง่าย นี่เบี้ยของเพิ่นครับ เบี้ยเพิ่นราคาต้นละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า บาท นี่ นี่เบี้ยไม้ยูงไม้ยูงครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับ ต้นไม้เศรษฐกิจไม้ควบคุม ไม้ควบคุม ไม้ควบคุม ไม้ที่เอาไปแปรรูปก็มีราคา แต่ว่าต้องได้รับอนุญาต แต่ว่าก็ปลูกไว้ในบ้านในซองเฮานะครับ บ่ได้ตัดก็เป็นฮ่มเป็นแซง มันก็ได้เลยล่ะครับพี่น้องนี่ นี่ไม้ ไม้ ไม้ยูง ไม้ยูงคู่กับไม้ดู่ครับ คู่กับไม้ดู่ ไม้ดู่กับไม้ยูง แต่ว่าไม้ยูงเพิ่นจะมีราคาอัปเดตขึ้นกว่าไม้ดู่ ไม้ดู่ครับ เนื้อเพิ่นก็คือกันเพียงแต่ว่านัว เนื้อของไม้ดู่พี่น้อง อาจจะแดงอาจจะมีลวดลายที่สวยงาม เอาไปแปรรูปก็โอ้ย ไปเฮ็ดต้น ต้นนั้นต้นนี้ก็คัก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 สุดยอดล่ะครับพี่น้อง อืม สุดยอด สุดยอด เบิ่งนำกันครับ อ้าว พามาเบิ่งไม้ดู่นะครับ ไม้เศรษฐกิจไม้ที่มีเนื้อที่สวยงามนะครับ แดงแจ๊ะเป็นลวดลาย งามตระการตา เอา เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ พ้อกันใหม่ จั่งสินำไปเบิ่งต้นไม้พืชพันธุ์ชนิดใด จั่งคอยติดตามครับ